ในช่วงนี้ไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะของทางบริษัท Meta ก็คือ Threads นั่นเองนะคะและเขาก็บอกเลยว่าเขาจะมาแข่งกับ Twitter นะคะซึ่งก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่โหลดได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าตอนนี้มีผู้ใช้นะคะในการโหลดประมาณ 30 ล้านคนแล้ว
ครับตัวคุณปริมเองได้ลองดาวน์โหลดมาใช้งาน Threads หรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่า Threads เนี่ยเขาเชื่อมต่อกับผู้ใช้ Instagram
ครับ
และตัวปริมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเล่น Instagram อยู่แล้วต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเล่น Twitter เลยเพราะว่ากว่าจะเข้าแอปนึงเปลี่ยนไปอีกแอปเนี่ยคือเราก็อยากได้เล่นสักประมาณแอปเดียวหรือ2แอปแล้วก็ให้ตอบโจทย์แต่ว่าคราวนี้พอเป็น Instagram เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราก็สามารถเข้า Threads ได้เลยนะแล้วน่าสนใจตรงที่ว่า Threads เนี่ยค่ะก็มีรูปแบบที่เหมือนกับ Twitter แต่อย่างไรก็ตามการที่มีรูปแบบที่เหมือนกับ Twitter แบบนี้นะคะอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยว่าเขาจะขู่ฟ้องนะคะสำหรับเมตาว่ามีการลอกเลียนแบบในเรื่องของความลับทางการค้าหรือเปล่าเพราะเหมือนเหลือเกินนะคะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นพูดคุยกันเรื่องนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักความแตกต่างแล้วก็ความเหมือนระหว่าง Threads นะคะกับ Twitter กันสักนิดหนึ่งนะคะใครที่โหลดมาใช้แล้วก็จะเห็นรูปร่างหน้าตานี่แหละค่ะของ Threads ที่มีลักษณะแบบนี้เอาจริงๆกดเข้าไปเหมือน Twitter เลยนะแต่ว่าเขาก็ข้อดีก็คือว่าเขาจะเอาข้อมูลของคนที่เป็นผู้ติดตาม Instagram เนี่ยเข้ามาด้วยนะคะใครที่มีติ๊กถูกติ๊กสีฟ้าก็จะเอาติ๊กตรงนั้นมาด้วยทีนี้ฟังก์ชัน Threads กับ Twitter เนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงไปดูกันก่อนอย่างบัญชีผู้ใช้ณตอนนี้นะณตอนนี้ก่อนนะคือ Twitter เนี่ยเขาสร้างบัญชีใหม่ได้คือเขาเป็นบัญชีแยกก็จะมีแอคหลุมเยอะสังเกตไหมคะ
ครับ
แต่ว่า Threads เนี่ยจะเชื่อมกับ Instagram แล้วกฎกติกาทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนของ Instagram เลย
ครับการที่ Threads เชื่อมกับ Instagram นี่ก็หมายความว่าถ้าหากว่าเรามีเพื่อนหรือว่ามีคนติดตามใน
ค่ะ
Instagram อยู่แล้วพอเราสมัคร Threads เนี่ย
ใช่
มันจะเชื่อมต่อถึงกันเลยใช่ไหมครับ
ก็จะ follow อัตโนมัติเลยนะคะไปดูเรื่องของตัวอักษรกันบ้างของ Twitter เนี่ยก็จะแค่280จริงๆยุคแรกๆเนี่ย Twitter แค่140เท่านั้นเองนะ
ครับ
สำหรับตัวอักษรนะคะแต่ว่า Threads เนี่ย500ตัวอักษรเลยจำนวนรูปภาพของ Threads ก็มากกว่านะคะ10รูปTwitter 4 รูปแนบโพสต์เนี่ย Twitter เนี่ยจะแนบได้เยอะกว่าก็คือรูปวิดีโอข้อความเสียง location แต่ว่า Threads เนี่ยได้แค่รูปภาพกับวิดีโอนะคะส่วนความยาววิดีโอของ Threads ได้ถึง5นาทีเหมือนกับ LINE ลักษณะก็คล้ายๆกันนะคะแต่ว่า Twitter ได้แค่2นาที20วิ Hashtag นะตอนนี้นะ Threads เนี่ยยังใช้ไม่ได้แต่ว่า
ครับ
Twitter ก็ถือว่าเป็นจุดขายเขาเลยนะในเรื่องของ Hashtag เพราะว่า Hashtag ไหนที่ขึ้นมาเป็น trendy ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเทรนด์ทั่วโลกกันเลยนะคะส่วนจำนวน repost เป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับคือในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับนอกเหนือจากการโพสต์ข้อความหรือว่าโพสต์รูปภาพวิดีโอพวกฟังก์ชันเสริมอย่างการคุยผ่านเสียงการลง ad โฆษณาหรือว่าการส่งข้อความส่วนตัวเนี่ยตรงนี้ ทาง Threads จะยังไม่มี แต่ว่า
ค่ะ
Twitter คือมีเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นฟังก์ชันที่อาจจะมีการเพิ่มเติมในภายหลัง
ใช่ค่ะ ส่วนการให้บริการนะคะณตอนนี้ Twitter อันนี้คือประเด็นหลักเลยค่ะ ที่ทำให้คนอาจจะหันมาใช้ Threads มากขึ้น เพราะว่า Threads เนี่ยฟรีนะคะ แต่ว่า Twitter อ่ะก็ฟรีอยู่ แต่สำหรับคนที่อยากจะมีเครื่องหมายสีฟ้าก็ต้องมีค่าบริการรายเดือน แล้วก็ Twitter ตอนนี้ก็ถูกจำกัดโพสต์ด้วยนะคะ ด้าน Mark Zuckerberg เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่า Threads เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการพูดคุยที่ตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้มีคนใช้มากกว่า 1,000 ล้านคน เพราะที่ผ่านมา Twitter เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างแอปแต่กลับทำไม่ได้ แล้วเราจะทำสิ่งนั้นให้ได้ นี่ก็คือพูดพาดพิงกระทบชิ่งไปถึง Twitter เลยนะคะ
ครับคือทาง Threads เนี่ยตั้งเป้าว่าจะมีผู้ใช้งานมากกว่า 1,000 ล้านคน ตอนนี้เปิดตัวมา
ค่ะ
2 วัน
30 ล้านแล้ว
สมัครไปแล้ว 30 ล้านคนนะครับ ทีนี้ถึงแม้ว่าบริษัท Meta นะครับเขาจะให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่าง Threads กับ Instagram เป็นหลัก แต่ว่าการที่มีหน้าตาแล้วก็มีฟีเจอร์การใช้งานนะครับที่มีความเหมือนกับ Twitter มากๆ นักวิเคราะห์สาย IT จากต่างประเทศนะครับเขาก็ขนาดเรียก Threads นะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ออกมาเพื่อสังหาร Twitter โดยเฉพาะ เพราะว่ามีฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยที่เหมือนกับ Twitter มากๆ ซึ่ง Meta นะครับก็บอกว่าตอนนี้แอปพลิเคชัน Threads ยังคงอยู่ในเวอร์ชั่นแรกเริ่มอยู่ซึ่งก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์อีกหลายอย่างนะครับตามมาในภายหลัง
ค่ะ
รวมถึงการให้ผู้ใช้งานสามารถพูดคุยแล้วก็เชื่อมโยงกับคนในสังคมออนไลน์อื่น ๆ ได้เพิ่มเติม ทีนี้สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามนะครับก็คือว่า Threads ที่เพิ่งออกมาจะสามารถโค่น Twitter ที่อยู่มานานแล้วได้จริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นนะครับของผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน
So early that it's hard to say what Zuckerberg's vision for Threads is. Is it just to simply take market share from Twitter in a very opportunistic time? That would be my guess, would be that they've been building this thing, and given recent events, they just decided that this is the right time to roll it out. And it could be that a lot of these features that really need to get rolled out, things like identity verification and trusted accounts and all these kind of things, I suspect these kind of things will come in the days ahead. But timing is ripe for them to grab so many of the people who are leaving Twitter en masse.
คือตอนนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญเขาก็มองว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ทาง
ค่ะ
Meta เขาเปิดตัว Threads ในตอนนี้ เพราะว่า ทาง Twitter เนี่ยก็มีปัญหาหลายอย่าง แล้วก็ผู้ใช้งาน Twitter เนี่ยเขาก็ เริ่มที่จะไม่พอใจที่ทาง Twitter มีการจำกัดการมองเห็น แต่เขาก็มองนะครับว่า ผู้ใช้งานเนี่ยยังมีอีกจำนวนมากที่ยังชอบการใช้ Twitter อยู่ ถ้าหากว่าอีลอน มัสก์เขา ยอมที่จะลดอีโก้ตัวเองลง แล้วก็ทำให้ Twitter นะครับกลับมาใช้นโยบายเหมือนเดิมที่จะทำให้แพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยเป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ก็น่าจะมีผู้ใช้งานกลับมาใช้ Twitter เหมือนเดิม
พูดถึงเรื่องของอีโก้ของอีลอน มัสก์ที่จะยอมลดลงมาดูเหมือนว่าจะลดลงยากเหมือนกันนะ เพราะพอ Threads เนี่ยนะคะเขาเปิดตัวออกมาเนี่ยอีลอน มัสก์เขาบอกว่าจะฟ้องเลยค่ะคุณผู้ชมฟ้องเลย เพราะว่านี่เป็นการลอกเลียนแบบงานของ Twitter ชัดๆเลยนะคะ มีการตอบโต้กันนะคะ ระหว่างอีลอน มัสก์กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแล้วก็มีการแต่งตั้งทนายความในการที่จะไปฟ้องร้องเรื่องนี้ แล้วก็มีการกล่าวหาด้วยนะคะว่าพนักงานเก่าของ Twitter นี่แหละเป็นคนปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความลับทางการค้า แล้วก็จะมีการฟ้องร้องเรื่องราวนี้ด้วยนะคะอเล็กซ์ สปิโรนะคะทนายความของ Twitter ได้ส่งจดหมายถึงมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเมตาจดหมายเนี่ยเขาเขียนข้อความกล่าวหาเมตานะว่าได้ยักยอกความลับทางการค้า และทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆของ Twitter อย่างเป็นระบบ ซึ่งถือว่าเป็นเจตนาร้ายแล้วก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วย นอกจากนี้ก็มีการกล่าวหาว่าเมตาได้จ้างอดีตพนักงานของ Twitter หลายสิบคนที่เข้าถึงข้อมูลที่เป็นความลับของ Twitter ซึ่งพนักงานกลุ่มนี้ได้ช่วยเมตาในการพัฒนาสร้าง Threads ขึ้นมานะคะ ซึ่งทาง Twitter บอกว่าเนี่ยเป็นการลอกเลียนแบบชัดๆ ที่สำคัญนะคะอีลอน
ครับ
มัสก์เนี่ยเขาได้มีการแชร์นะคะ เกี่ยวกับข่าวของ Threads แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า competition is fine but cheating is not นะเขาบอกว่าการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ แต่การโกงเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกตินี่ถือว่าเป็นการเปิดศึกสงครามกันเลยนะคะ
อืม ครับ คือบอกว่าจะทำแอปพลิเคชันออกมาแข่งกันเนี่ย มันไม่ผิดหรอกแต่ว่าทำเหมือนกันขนาดเนี้ยมันเหมือนจะเป็นการลอกเลียนแบบ
ใช่
เหมือนเป็นการโกงกันเนี่ย อันเนี้ยอาจจะไม่ปกติ
อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง Meta เขาก็ต้องออกมาปฏิเสธเรื่องนี้สิคะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีใครในทีมวิศวกรของ Threads นะคะ ที่เป็นอดีตพนักงานของ Twitter แม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า Threads เนี่ยออกมาในช่วงที่ Twitter เนี่ยถูกกล่าวหาหลายอย่าง แล้วก็มีปัญหาในการใช้เยอะ นี่ก็เป็นศึกสงครามในการแย่งชิงผู้ใช้เลยนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของจำนวนผู้ใช้ Instagram กับ Facebook ซึ่งก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะตอนนี้คือ Meta เนี่ยนะคะ
ครับ
คือมีคนใช้เนี่ยคุณผู้ชมประมาณสัก 2,000 ล้านคน แต่ว่าตัว Twitter เนี่ยคนใช้งานประมาณสักหลักร้อยล้านคนเท่านั้น คือถ้าสมมุตินะ เอาแค่คนใช้ Instagram กับ Facebook เนี่ยมาใช้ Threads เนี่ยสักประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะชนะ Twitter ไปแล้วก็ได้
ครับ ก็ต้องติดตามดูการแข่งขันนะครับ ทั้งระหว่าง Twitter
ค่ะ
กับทาง Threads รวมทั้งการโต้คารมกันไปมาระหว่างอีลอน
เออ
มัสก์กับทางมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กซึ่งช่วงเนี้ยมีออกมาพูดโต้กันไปโต้กันมาบ่อยมาก
เนี่ย ใช่ คือปกติเราจะเห็นระดับแบบผู้นำที่เป็นผู้นำทางการเมืองนะโต้กันไปโต้กันมา
ครับ
นี่เราเห็นผู้นำทางธุรกิจเทคโนโลยีโต้กันไปโต้กันมา ก็แบบสนุกไปอีกแบบ
ครับ ครับ